วันนี้วันพุธทุกวันพุธเรามีนัดกัน
เรามีนัดในเรื่องราวของความรู้ค่ะ
และความสนุกความแข่งขันเต็มที่เลย
เออ
นี่แหละฮะ รายการ Genwit อัจฉริยะพันธุ์ใหม่ Presented by บางจากกรุ๊ปซีซั่นสองครับ โอ้โหเข้มข้นมากนะฮะ
อืม
ตอนนี้ศึกชิงแชมป์สาย C แล้วเป็นศึกชิงแชมป์สาย C บนสังเวียนลูกผู้ชายครับ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปะทะกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสองโรงเรียนสุดแกร่งที่พกความมั่นใจเกินร้อยกับอุดมการณ์อันแน่วแน่พร้อมมาขุดนะ โจทย์นี้เกี่ยวกับเรื่องราวความแบบดึกดำบรรพ์นะฮะ
อุ๊ย
ทีมไหนจะเป็นทีมหนึ่งเดียวที่คว้าตั๋วเป็นแชมป์สายไปเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายให้ได้ต้องลุ้นครับ
ต้องลุ้นอยู่แล้วค่ะ มาร่วมลุ้นและส่งกำลังใจให้พวกเขาไปพร้อมกันในรายการ Genwitอัจฉริยะพันธุ์ใหม่ Presented by บางจากกรุ๊ปซีซั่นสองค่ะ วันนี้สองทุ่มห้าทีนะคะ ช่อง Workpoint ของเราสามารถติดตามการแข่งขันและความเคลื่อนไหวของรายการได้ทางช่องออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok ค้นหาคำว่า Genwitอัจฉริยะพันธุ์ใหม่ คุณจะได้ทั้งความรู้ และคุณจะได้เห็นความสามารถของเด็กไทย และคุณจะรู้เลยว่าบางคำถามเนี่ยใกล้ตัวเรามาก แต่คำตอบที่ออกมาทำไมฉันไม่รู้เลยนี่
ไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เคยคิดมาก่อนเลย
จริงๆ
พี่จะบอก อี พี เนี้ยเดือดมาก
ก็ลงไปจะกลับบ้านไปเจอน้องๆ
ครับ
ปรากฏว่าเห็นน้องๆเขารู้เลยว่าคนมีความรู้เป็นยังไงเนาะ
เป็นยังไงครับพี่
เป็นอย่างน้อง เอาฝากด้วยสองทุ่มนาทีวันนี้นะคะ
<laughs> ห้ามพลาดนะครับสนุกมากคุณผู้ชมห้ามพลาดจริงๆพูดได้เท่านี้เลยนะฮะ
จ้ะ อืมอืม จริงๆ